เพราะโลกมันกว้างเราจึงมาแบ่งปัน เสียงหัวเราะความสุขและรอยยิ้มจากทุกๆการเดินทาง เที่ยวไปกับเรา เมาส์ไปกับเธอ ICONSIAM ในเครือสยามพิวัตรแลนด์มาร์คระดับโลก ริมแม่น้ำเจ้าพระยา Global Landmark Destination เป็นที่หนึ่งในใจคนไทย และต้อนรับผู้มาเยือนจากทั่วทุกมุมโลก One Day ณ ICONSIAM บีขอพาชม เจ็ด โซน สุดยอดความมหัศจรรย์ความอร่อยจากทุกมุมโลก สวรรค์ของนักชิม ว้าว อี พี นี้นะคะ เที่ยวไปกับเราเมาส์ไปกับเธอบีกับพี่มนต์เนี่ยนะคะ พาคุณผู้ชมเนี่ยมาปักหมุดที่นี่เลยใจกลางเมืองเลยนะคะ เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นแลนด์มาร์คที่สวยงามมากของริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ชื่อดังในย่านฝั่งธนนะคะ นั่นก็คือ ICONSIAM นั่นเองนะคะ เรียกว่านักท่องเที่ยวหลาย ๆ คนที่มาเนี่ยนะคะ มีอาหารให้ชิม มีแหล่งช้อปปิ้ง เพราะฉะนั้นทุกคนต้องมาปักหมุดที่นี่ค่ะ
โอ้โห น้องบีค่ะ น้องบีค่ะ ดูบรรยากาศรอบๆของเราสิคะบรรยากาศของ ICONSIAM
โอ้ ใหญ่เนาะ
บรรยากาศว่าสวยงามมากๆเลยน้องบี
โอ้
แล้ว ICONSIAM เนี่ยน้องบีนะเขาโดดเด่นทางด้านสถาปัตยกรรม
เออ
และงานศิลปะ
ว้าว โอ้
และของดีๆ ของคนไทยมากมายเลยค่ะบีค่ะ
โอ้เหรอ
ใช่ค่ะแล้ว ICONSIAM นะคะยังรวบรวมของเด็ดๆของไทยไว้ที่นี่
เออ
แล้วมาบรรจบรวมกับของเด็ดๆของโลกที่ดีที่สุดบี
ว้าย ว้าย จริงเหรอจริงโอ้
จริงค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่นะคะถึงได้เป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจของคนไทยเลยค่ะน้องบีค่ะ
ย ว้าว
เดินทางก็สะดวกบ
อ้าวีอันนี้เรื่องจริง อันนี้เห็นด้วยกับพี่มนต์นะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชม เพราะว่าการเดินทางมา ICONSIAM เนี่ยไม่ยากเลยนะคะ ใครที่มารถนะคะ ขับรถมานะ
อืม
แต่ถ้าสำหรับใครไม่สะดวกขับรถมานะคะ นี่เลยค่ะ จะนั่งเรือข้ามฟากจากท่าสาทรหรือท่าแคททาวเวอร์และท่าสี่พระยามาที่ ICONSIAM ก็ได้ด้วยค่ะ เพราะว่า
ง่ายดายมาก
ง่ายดายมากเลยนะคะเออมีอีกอย่างหนึ่งพี่มดนั่นก็คือการนั่ง บี ที เอส ค่ะคุณผู้ชม มาสายสีทองนะ แล้วก็มาลงที่สถานีเจริญนครเลย
โอ้โหมีหน้าล่ะอะไรในโซเชียลเนี่ยคนถึงได้
<laughs>
ปักหมุดแต่ ICONSIAM อย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่มนต์นะวันนี้นะ
เออ เออ
ไหนๆมา ICONSIAM แล้ว ขอถ่ายรูปขอเช็คอินที่นี่
เออ เออ
อวดเพื่อนมั้งค่ะบีค่ะ
คุณพี่เนี่ยแหมเป็นสาวโซเชียลนะคะ
อ่ะไม่ได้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 ฉันไม่ยอมแพ้เด็กๆหรอก
อันนี้จะบอกให้ว่าเดี๋ยววันนี้จะพาพี่มนต์เข้าไปใน ICONSIAM เนี่ยนะคะ มีร้านให้ปักหมุดเนี่ยมากมายเลยทีเดียว เพราะอะไรรู้ไหมคะ ที่นี่เนี่ยเขาเป็นมหัศจรรย์ของนักชิมเลยทีเดียวเพราะว่าเขามีเจ็ดโซนมหัศจรรย์นะคะ
โอ้
สวงสวรรค์ของนักชิมค่ะคุณพี่โอ้ยนะคะเนี่ยมีอาหารเนี่ยมาจากนานาชาติทั่วโลกเลยนะคะ
โอ้โหตายแล้วตายแล้ว
ที่แน่ๆเนี่ยอาหารไทยมีแน่ๆนะคะ อาหารญี่ปุ่นก็มีมิชลินก็มีรวมทั้งสตรีทฟู้ดอีกด้วยนะคะ
โอ
รับรองเลย้ล่ะค่ะว่าได้ให้พี่มนต์เนี่ยได้มาปักหมุดแน่นอน วันนี้เนี่ยนะคะพาพี่มนต์เนี่ยเข้าไปปักหมุดอยู่ร้านหนึ่งนะเขาบอกว่าเป็นซีฟู้ดนะที่มีกุ้งมีอะไรใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าที่มาจากสิงคโปร์นะคะเพราะเขามาเปิดสาขาที่นี่ที่แรกใน
โอ้โห
ICONSIAM เลย
แค่ฟังก็อยากจะกินเลยล่ะค่ะ
อ่าแต่เดี๋ยวเรายังไม่บอกนะคะว่าชื่อร้านอะไรเราเข้าไปดูกันดีกว่านะปักหมุด
น้องนำพี่ไปเลยน้องนำพี่ไปเลย
ไป <laughs> เร่งเต่งเต็งน้องนำค่ะ
เร่งเต่งตึงเลยน้องนำไปเลย
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้บีกับพี่มนเนี่ยนะคะก็อยู่ในร้าน Jumbo Seafood แล้วนะคะ เราอยู่กับคุณมาริดาชินสุภกุลหรือคุณแคนดี้กรรมการบริษัท ซี เจ Seafood จำกัด สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาเนี่ยเอาบอกตรงๆนะคะ ใครๆเนี่ยก็น่าจะรู้จัก Jumbo Seafood ดีอยู่แล้วนะคะทีนี้เนี่ยบีอยากทราบนิดนึงค่ะคุณแคนดี้ว่า
อืมอืม
ทำไมถึงได้นำ Jumbo Seafood เนี่ยนำมาเป็นสาขาแรกอยู่ที่ไอคอนคะ
ค่ะก็เหตุผลที่นำ Jumbo Seafood เข้ามาประเทศไทยเพราะว่าร้าน
ค่ะ
Jumbo Seafood เนี่ยเป็นร้านที่มีชื่อเสียงยาวนานที่ประเทศสิงคโปร์
อื
อืม
มค่ะ
แล้วก็เป็นร้านที่คนไทยนิยมเวลาคนไทยไปเที่ยวสิงคโปร์ก็จะเอ่อมัก
อืม อืม
ก็จะไปสั่ง
แวะไปทานร้านนี้
อ่า
ไม่ต้องไปไกลถึงสิงคโปร์แล้ว
ถูกต้อง
เราก็เลยไปติดต่อเขาแล้วก็เห็นว่า ICONSIAM เนี่ยเป็นศูนย์การค้าที่ น่าสนใจเพราะว่าอยู่ริมน้ำแล้วก็
อืม
ค่ะ
เป็นศูนย์การค้าที่สวย
ดีมากเลยค่ะเพราะว่าจริงๆกับพี่มนต์เป็นคนที่กินชอบกินซีฟู้ดมากเลยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
บางทีเนี่ยซีฟู้ดที่สิงคโปร์เนี่ยก็ได้ขึ้นชื่อแล้วว่าอร่อยมากใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปต้องบินไปไกลแล้ว
ถูกจริงจริงจริง ถูกต้อง
มานี่เลยมานี่เลย
ค่ะเอ่อคุณแคนดี้คะมีทราบมาว่าสาขาเนี้ยเปิดมาแล้วถึงห้าปีใช่ไหมคะได้ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็สาขาเนี่ยเปิดพร้อม ICONSIAM อะค่ะ
อ๋อ
อืม
ก็ได้ผลตอบรับดีมากเลยค่ะเพราะว่าเป็นสาขาแรกในประเทศไทย
อืม
อ
อะค่ะ
ค่ะ
ืม โอ้โหเต็มโต๊ะเลยอ่ะ
เต็มโต๊ะมากน่าทานมากเลยอ่ะพี่สาว
โอ้ยน่าทานมากๆเลยอ่ะ รบกวนคุณแคนดี้ช่วยแนะนำให้พี่หน่อยได้ไหมครับว่ามีอะไรบ้าง
ว่าอะไรบ้าง
ได้ค่ะเอ่อเมนูเนี้ยเป็นเมนูที่เป็น award winning คือเมนูที่ได้รับรางวัลเป็นเมนู
อ๋อ
signature ของทางจัมโบ้นะคะ
อืม
อืม
ก็คือปูซอสพริกอะค่ะหรือ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเรียกว่า chili crab
และนี่คือ
กุ้งซีเรียลค่ะก็คือเป็น
อ๋อ
อืม
เอ่อเป็นซีเรียลที่เราทานแบบตอนเช้านี่แหละค่ะคลุกกับเนยแล้วก็ไปคั่วกับกระทะอันนี้เนี่ยคือหมูมอคก้า
อ่า
ปูมอคค่า
ค่ะ ก็คือหมูที่เคลือบกับซอสมอคก้าแล้วเขาไปคั่วในกระทะอะค่ะ
อ๋อจะมีรสเป็นเหมือนกาแฟกาแฟ
อืม
เป็นรสกาแฟค่ะอันนี้คือเอ่อขนมจีบหน้าเป๋าฮื้อค่ะ
หน่อย โอ้โห
เป็นขนมจีบกุ้ง
อันนี้ไม่แบ่งได้ไหม
หน้าเป๋าฮื้อ
ได้ค่ะคุณพี่ทานเลยค่ะอาหารเยอะมากค่ะ
โอ้โห และนี่ค่ะซาลาเปา
ค่ะอันนี้คือซาลาเปาไส้หมูแดงค่ะอ่ามี
ค่ะโอ้
ฮะเก๋ากุ้งค่ะ
อันนี้คือขนมประกาศผัดซอส เอ็ก โอ อันนี้ก็ไม่เคยทานนะจริงๆแล้วอะและอันนี้นะครับคุณคุณคุณแคน
ใช่
อันนี้ปอเปี๊ยะไส้กุ้งเห็ดทรัฟเฟิลค่ะ
ดี้ค่ะ เห็ดทรัฟเฟิลขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณอีกทีนะคะลุยเลยนะคะเอาลุยเลยค่ะ
อ่าได้ค่ะได้ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ลุยนะคะ ไปก่อนไม่รอแล้วนะค่ะเมนูนี้นะคะบีบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าห้ามพลาดมาถึงที่นี่ต้องสั่งนั่นก็คือเมนู
Chilli crab ค่ะ
โอ้นี่นะคะแล้วก็ต้องทานกับนี่เลยนะคะมันโถนะคะปูผัดพริกนะคะอ่าลองเลยนะ
อืม มาดิฉันลองเลย
คะ
chilli crab หรือปูผัดซอสพริกนะคะ ของที่นี่ โอ้โห ดูสิคะ ขอประทานโทษนะคะ
ใหญ่มาก
ดูกล้ามสิคะ
กล้ามโตมาก
และต้องทานคู่กับอะไรน้ำบี มันโถใช่ไหมเขาบอกว่าให้กินอย่างนี้ค่ะ
เนี่ยทำมันโถเลยลองชิมไปเลย
ขออนุญาตกินแบบง่ายๆนะคะ เรามากันสองคนฉีกไปจิ้มเขาให้จิ้มนี้ก่อน
อ่า
ขอกินอย่างนี้ก่อนนะคะ
อ่ะลองพี่ลอง
จิ้มอย่างนี้ก่อน ก่อนที่เราจะทานเนื้อปูเราจิ้มก่อน
ไงคะคุณพี่
มันโถเนี่ยนะนุ่มอร่อยมาก
อืม
ไม่อยากจะบรรยายแล้วแล้วตัวของซอสพริกเนี่ยนะคะ
อืม
มันเผ็ดนิดๆไม่ได้เผ็ดมาก หอมอร่อย
ไม่เชื่อดิฉันต้องลอง
คุณกินกินเลยแหม
ดิฉันต้องลองอ่ะ
เอาอีกนิดนึง
น้องน้องจิ้มนะน้องจิ้มเหมือนแบบอย่างนี้เลยนะ
จิ้มโน้จิ้มไปเลยจิ้มไปเลย
อ่ะขอจิ้มบ้างนะคะ
อือหือ
อืม
อร่อยมาก
งอน
ดูกล้ามสิคะดูกล้ามสิคะ
อืมกล้ามโตมากอืม
โอ้โห กล้ามโตมากอันนี้นะฮะอันโตนี่ยกให้น้องสาวเลยรักมาก
อ่ะ <laughs>
I love you so much นี่นี่นี่
ขอบคุณค่ะ
ได้เลยค่ะ โอ้โหน้องบีค่ะอร่อยทุกเมนูเลยค่ะ
ค่ะ อร่อยมากๆเลยนะ
อร่อยมากๆเลยทุกเมนูเลย
อ่านะคะสำหรับใครนะคะที่อยากทานปูอย่างนี้นะนี่ตัวใหญ่ๆแบบพวกเราอย่างนี้นะคะมาที่ร้าน
อย่างนี้เลยอ่ะ
Jumbo Seafood สาขา ICONSIAM นะคะชั้น G นะคะในโซนวิรันดานะบอกเลยว่าของที่นี่เนี่ยโอ้โหอร่อยมากๆอร่อยทุกอย่างเลยนะพี่มน
ไม่ต้องไปไกลถึงสิงคโปร์เลยนะคะที่นี่ค่ะ
ใช่แล้ว อืม
มาเลยค่ะ
คอนสยาม
ไอคอนสยาม
โอ้ยพี่สาว
โอ้โห
จุก จุกปะจุกมาก
อิ่มมากเลยค่ะแต่ยังขยักท้องไว้หน่อยนึงค่ะ
เออเพราะนี่แค่ร้านเดียวนะพี่แต่เขาบอกว่าที่
ใช่
ICONSIAM เนี่ยเขามีตลาดน้ำสี่ภาคด้วยเออไม่เคยเห็นอยากไปดูว่าเขามีขายอะไรเราไปกันมาพี่สาว
อืม อ๋อเหรอ ไปคุณน้องนำพี่ไปเลย
ยังมีช่องว่างป่ะ
มีช่องว่างเสมอค่ะวันนี้
อ่ะไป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 นี้ปะปะ อ๋อ นี่ไงคะคุณพี่เมืองสุขสยามเมืองสารพัดสุขสนุกแบบไท
ค่ะ แบบไท ยๆ
ยๆเราเข้าไปดูเลยนะว่าเขามีอะไรบ้างไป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 
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
เมืองสุขสยามเมืองสารพัดสุขสนุกแบบไทย เป็นพื้นที่ที่เขานำเสนอมหัศจรรย์วิถีไทยมรดกทางวัฒนธรรม ทั้ง สี่ ภูมิภาคหลักของประเทศไทยเลยนะคะ และไม่ว่าจะเป็นอาหารงานศิลปะหัตถกรรม งานฝีมือ เวชศาสตร์ และการแสดงการละเล่นของไทย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทย เป็นที่สนใจของคนไทยและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเลยล่ะค่ะ
ข้าวอ่อน
น่าชิมมาก
ถ้ามีมีมะม่วงกับข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะคะ
อันนี้คุณน้องขอชิม
อันนี้เราจะมาทานได้เฉพาะที่ ICONSIAM เท่านั้นนะคะ
โอ้
พี่คะ
ย คุณพี่ เมืองสุขสยามชั้นจีของ ICONSIAM เนี่ยนะเขามีของกินมากมายเลยนะ ทุกโซนไม่ว่าเนี่ยดูสิเนี่ยขนมขนมอาหารคาวหวาน แล้วดูคุณพี่ซื้อมาเยอะขนาดนี้จะไหวไหมเนี่ย
ก็สมกับที่คุณน้องบอกพี่เลยค่ะว่าในสุขสยามเนี่ยเป็นสวรรค์ของนักชิมจริงๆเลยบี
ใช่ไหมล่ะเออ
โอ้โหไม่ควรพลาดเลยแต่บีรู้ไหมว่าที่ ICONSIAM เนี่ยยังมีร้านอาหารอีกมากมายชั้นสี่ชั้นห้าชั้นหกมีอีก
อะไร ว่า จริงเหรอ
จริงสิคะจะไปดูไหมล่ะคะ
โอ๊ยตายแล้วถ้างั้นเราไปดูชั้นสี่กันเลยดีกว่าว่าเขามีอะไรแต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราไปกินกันข้างบนนะไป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 พี่สาวไป
ได้ได้ไปกันไปกันไปไปไป โอ้โหตื่นตาตื่นใจกับชั้นสี่นะบีเนอะ
โอ้โหนี่พี่มน โอ้ชั้นสี่นี่นะคะก็เป็นแบบว่าเรียกว่าชั้นที่มีร้านอาหารที่เราเนี่ยคุ้นเคยกันมากๆเลยนะพี่นี่ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยนะบาร์บีคิวพลาซ่า
บี เอส แอนด์ พี ก็อยู่ที่นี่
อ๋อนี่ Swensen's ด้วยแต่ว่าเราอ่ะจะต้องไปหาโซนญี่ปุ่นของเรา
ใช่แล้วค่ะเราต้องไปหาโซนญี่ปุ่นเพราะว่าพี่อยากไปญี่ปุ่น
อืม อ่าโอเคดังนั้นเดี๋ยวปะปะปะเดี๋ยวลองเดินไปตรงนู้นกันไปดูดิว่าโซนญี่ปุ่นมันอยู่ทางไหน
โอ้โหแล้วบีค่ะบรรยากาศมันใช่มากเลยค่ะเหมือนเราอยู่ในร้านอาหารที่ญี่ปุ่นเลยนะคะ
เอ อ เออเห็นไหมชอบชอบใช่ไหมบอกแล้วถ้าน้องพามาเนี่ยนะน้ำมันระดับพรีเมียมหมดเลยนะ
ชอบมาก เพราะที่นี่นะคะเขามีทั้งชาบูและก็ยากินิคุให้เราเลือกเลยค่ะว่าเราจะทานอะไร
อืม ค่ะ นี่น้องพี่กับพี่สาวเนี่ยเพิ่งมาทานที่นี่ครั้งแรกอยากให้แนะนำหน่อยว่าชาบูเนี่ยเขามีแบบเหมือนมีเนื้อหรือว่ามีอะไรบ้างที่แนะนำ
ของเรานะคะ ตัวเนื้อก็จะมีเป็นสามเกรดค่ะลูกค้ามีตั้งแต่เป็นเนื้อโกเบเนื้อคุโรเกะวากิวเนื้อวากิวค่ะถ้าเป็นเนื้อที่โดดเด่นที่สุดของร้านของเราที่ลูกค้าสั่งเยอะมากที่สุดก็จะเป็นเนื้อโกเบค่ะจะเป็นเนื้อ
อืม
เอห้า
อืม
ค่ะความ
เอ
อ๋อ
นุ่มของเนื้อใช่ค่ะ
ห้า
อืม
เนื้อก็จะนุ่มแล้วก็ละมุนลิ้นมากๆค่ะ
อืม
ถ้ายิ่งทานเป็นชาบูค่ะลูกค้า
อืม
ก็คือถ้าลวกไปกับน้ำก็คือจะ
อืม ว้าย
นุ่มเลยค่ะลูกค้า
ละลาย
ละลายใน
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 ปาก
ปากเลยใช่ค่ะ
ปาก
อ่ะถ้าอย่างนั้นเพื่อไม่ให้การเสียเวลาพี่หิวมากเลยเอามาอย่างละหนึ่ง ร้านชาบูชาบูสุกิยากิยากินิคุจากโอซาก้าเปิดบริการตั้งแต่ หนึ่งเก้าเก้าสี่ เลยนะคะ เป็นสาขานอกประเทศที่แรกและหนึ่งเดียวในประเทศไทย เฉพาะสยามทากาชิมายะเท่านั้น เริ่มต้นจากการเป็นร้านขายเนื้อ จึงมากด้วยประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในการคัดสรรเนื้อพรีเมียม ด้วยความรักและความรู้เรื่องเนื้อวัวนะคะ และอยากให้ลูกค้าของเขาเนี่ยได้กินเนื้อวัวแบบชั้นดีในราคาที่สมเหตุสมผล จึงเกิดเป็นร้าน Kissyan โดดเด่นเรื่องเนื้อวากิวพรีเมียมส่งตรงจากญี่ปุ่นเลยนะคะ เกรด เอ สี่ เอ ห้า ริ้วไขมันของเขาเนี่ย โอ้โห แทรกซึมเข้าไปในแต่ละชั้น ดังกับลายหินอ่อนเลยทีเดียว ที่รับรองเลยแหละค่ะว่า โดนใจคนรักสายเนื้อแน่นอน เสิร์ฟรสชาติฉบับญี่ปุ่นแท้ๆ ดูแลใส่ใจทุกเมนูโดยเชฟชาวญี่ปุ่นค่ะ
หืมสายเนื้อนะคะต้องไม่พลาดเลยค่ะชาบูชาบูร้าน Kissyan ร้านนี้นะคะแต่ถ้าเกิดคนไม่ทานเนื้อเรามีหมูคุโรบุตะค่ะซึ่งอร่อยมากไม่แพ้กันเลยค่ะอืมอันนี้หมูคุโรบุตะนะคะ
อันนี้เนื้อโกเบนะคะ พี่มนต์อร่อยมากบอกตรงนะคะคุณผู้ชมชาบูร้านนี้อร่อยมากจนพวกเราต้องยกนิ้วให้เที่ยวไปกับเราเมาส์ไปกับเธอ confirm โอ้ยพี่มนต์ <coughs> อิ่มมากเลยอะอิ่มป่ะ
อิ่มมากอิ่มมากสิคะอร่อยมากอิ่มมากที่สุดเลย
<laughs> ไปกลับบ้านกัน
โอ้โห ไม่
เอาทำไมอะ
คุณน้องขาพี่ต้องเก็บทองไว้กินของหวานอีกนิดนึงพี่ได้ข่าวว่าที่นี่เขามีครัวซองเจ้าเด็ดมาเปิด
เอาเหรอ
ไม่ลองไม่รู้ไม่ลองไม่ได้ต้องกิน
อ่ะ อ่ะได้ได้ได้แล้วรู้ไหมอยู่ที่ไหน
ไม่รู้
<laughs> ไม่ไม่รู้
แต่รู้ว่ามันมาเปิดเดี๋ยวต้องให้น้องๆทีมงานไปหามาให้ได้
อ๋ออ๋ออ่ะอ่ะปะปะพี่มนต์งั้นเดี๋ยวเราตามน้องเขาไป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 โอ้โหนี่ที่ชั้นห้านี่เนาะพี่มนต์นะดูดิ
โอ้โหร้านอาหารใช่ Nice to meet you ก็มีโอ้ตื่นตาตื่นใจมากเลย
มีหลายอย่างเลยนี่มี ร้าน โอ้ร้านโปรดร้านบนนี่ กับข้าวกับปลา
กับข้าวกับปลาโอ้โห
โอ้เอาบอกตรงนะว่าใครที่มากับครอบครัวแล้วก็มาอยู่ที่ชั้นห้าชั้นนี้เนี่ยนะบอกเลยนะคะว่าร้านอาหารมากมายแถมได้วิวแม่น้ำด้วยนะวิวแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ตรงนี้นะคะคุณขา
อื ม โอ้โหน้องบี
อะไรอะ
เดินมาก็ตั้งนานแล้วร้านของหวานที่ร้านขนมพี่อยู่ที่ไหนคะร้านครัวซองเชฟเจมส์ค่ะเชฟเจมส์ค่ะ
เขา เชฟเจมส์เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดินไปเขาบอกว่าอยู่ชั้นบน
ค่ะ ชั้นบนเหรอคะ
อ่าชั้นบนอ่ะปาปาหาบันไดเลื่อนแล้วก็ขึ้นไปขนมหวานของพี่สาวเนี่ย
อ่าโอเคโอเค ได้ได้ได้ อยู่ที่ไหนคะชั้นหก
อยู่อยู่ชั้นหกอยู่ข้างบนไหนๆเราก็มาถึง
อ๋อ
ICONSIAM แล้วนะน้องขอไปจุดเช็คอินหนึ่งได้ไหมเพราะเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีน้ำตกเนี่ยสูงถึงสิบห้าเมตรเลยใช่
ได้ เหรอเออไปไปไปพี่อยากเห็น
อยากเห็นเหมือนกันไหนๆเราก็มาแล้วเนาะเออ
พี่อยากเห็นพี่อยากเห็น เอ อ
โซนนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะคะที่น่าสนใจมากๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม เหมาะกับคนที่อยากจะมานั่ง hang out ทานอาหารจิบเครื่องดื่มเย็นๆนะคะ เห็นบรรยากาศและเห็นวิวคุ้งน้ำเจ้าพระยา มีดนตรีฟังสบายๆ เรียกว่าโซนทัศนานครเทเรสค่ะ แล้วยังมีโซนอลังการตั้งอยู่ที่ชั้น หก โซนนี้เนี่ยนะคะเขาออกแบบแล้วก็ตกแต่งธีมเป็น The Paradise of Italy นะคะ ในบรรยากาศที่เหมือนนาข้าวจำลอง แล้วก็มี Dining Pavilion นะคะ เป็นสถาปัตยกรรมกึ่งประติมากรรม ตกแต่งร้านอาหารเนี่ยรอบๆเนี่ยนะคะเขาออกแบบโดย สาม ศิลปินแนวหน้าของเมืองไทยเลยล่ะค่ะ แล้วอีกหนึ่งไฮไลท์ของ ICONSIAM นะคะ นั่นก็คือน้ำตกความสูงถึง สิบห้า เมตร ให้ทุกคนได้ชมกัน และที่สำคัญเป็นจุดเช็คอินของนักท่องเที่ยวอีกด้วยล่ะค่ะ โอ้โห นี่นะคะ เป็นยังไงคะ ก่อนไปทานของหวานนี่ อย่างที่บีบอกนะคะ คุณผู้ชมว่าบีอยากมาที่จุดแลนด์มาร์กอันนี้ก็คือน้ำตก สิบห้า เมตรนั่นเอง เป็นยังไงคะคุณพี่
โอ้โห สวยมากเลยบีศิลปินไทยเก่งๆเนี่ยเยอะมากเลยค่ะเราได้เดินชื่นชมกับความสวยนี้แล้วนะคะ
เนาะ ค่ะ
ยังภูมิใจกับความเก่งของคนไทยด้วย
ใช่ถูกต้อง
ศิลปินไทยเนี่ยเก่งจริงๆ แล้วรอบๆนี้นะบีนะ ยังมีร้านอาหารอีกเยอะแยะมากมายเลยล่ะ
อยากกินขนมแล้วใช่ไหม
อยากกินขนมแล้ว
อ่ะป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 ่ะเขาบอกว่าอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวเราเดินเดินไปตรงนี้เนาะป่ะป่ะป่ะพี่สาวมา
ถูกต้องไหม
นี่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 เราอยู่หน้าร้าน อ่า
เจบูลองเชอรี่
นี่นะคะ อยู่ที่นี่เลยชั้นหกของ ICONSIAM นะคะ แล้ววันนี้เดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกันพี่ดูเมนูไหม อยากดูเมนูไหม
อุ๊ย เมื่อก่อนเนี่ยร้านนี้เขามีแต่ครัวซอง
เออ
ตอนนี้เขามีของคาวด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องลอง
เออ โอ้ยนี่คุณพี่คะเนี่ยเป็นร้านอาหารที่คุณพี่เนี่ยรอมานานของหวาน
หา ดิฉันใฝ่ฝันมาเลยค่ะ
วันนี้นะบอกอย่างที่บอกนะเขามีของคาวด้วยแต่
อืม
จะบอกพี่สาวกับคุณผู้ชมค่ะ เรามีเซอร์ไพรส์เมื่อกี้เนี่ยเราเดินกันมาสองคนเนาะ
อะไรคะแค่ของคาวนี่ยังไม่พอเลยครับเซอร์ไพรส์ระดับสอง
ไม่พอค่ะ เซอร์ไพรส์ โอ้เซอร์ไพรส์อันดับสองเรามาเจอคุณเงียภรรยาค่ะเออ
อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีเลยอะ น้องอะเดี๋ยวนั่งตรงนี้เดี๋ยวกินข้าวด้วยกันเออเออเอออะ
ได้เลยค่ะพี่สาว
ร้านเจมบูลองเชอรีนี่นะคะหาทานยากมาก
อืม อ่า
เพราะว่าเมื่อก่อนตอนที่เขาก่อนที่เขาจะมาเปิดที่นี่เนี่ยเขาอยู่ที่
อืม
อืม
พานนกสายสี่
ใช่
เราต้องรอคิว
อืม
ใช่ คนเยอะมาก
เนาะเนี่ยเงี้ยรู้ดีเพราะเงี้ยเป็นคนแถวนี้
เยอะมากแรกๆ คนเยอะมากจริงๆคนต่อแถวเยอะมาก
จริง เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราถือว่าเราโชคดีมากแล้วโโชคดีมากเลยที่อยากทานก็ได้ทานแล้ว
เอ๊
อืม
น่าดีเลยนะคะ
แล้วโชคดีอย่างหนึ่งก็ว่าตอนนี้เขามีของคาวด้วย
อ่ะโอ้โห
เชฟเจมส์นี่ทำเลิศมากเลยเนาะ
ของคาวนี่มีอะไรบ้างนะพี่มอนวันนี้
อันนี้เป็นซุปเห็ดทรัฟเฟิลค่ะ
อ้าว
ส่วนอันนี้จะเป็นไส้อั่ว
อ
ไส้อั่วนะคะ
ืมดูดี
แล้วก็มีน้ำพริกหนุ่มด้วยกับ
เคยมาทาน
อืมดูดี
แคบหมู
ยังน้องเคยมาทานยัง
ไม่เคยแต่ว่าลูกชายอ่ะมากินไอศครีมเขาที่ครัวซองที่มีไอศครีมอ่ะ
เออเพิ่งกิน
เดี๋ยวก่อนนะพี่คิด
ใช่ไหม
เออ
ว่านะน้องเง็กพี่คิดว่าไส้อั่วเนี้ยเขาพันด้วยครัวซองนะ
อ๋อเขาก็แบบ adapt อะนะพี่เนอะ
อ๋อเหรอ
ใช่เนี่ยเขาน่าจะพันด้วยครัวซองแล้วก็จิ้มกับน้ำพริกหนุ่ม
แปลกดีนะ ก็ดูดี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 
ใช่ นะคะ และนี่จะเป็นขาหมูเยอรมัน
โอ้โหชอบมากขึ้น
โอ้โห
เอาละค่ะ
หลายหลายร้อยแค
อ่ะ
เราลุยเลยดีไหมคะ
ล อ่ะได้ค่ะ
มาเง็กมา
โอ้โ
ได้ได้
เรา
ห
อาชิมมาชิม
ลองชิมกันเลยสำหรับจานนี้นะเดี๋ยวหนูลองนะเป็นเฟตตูชินี่ผัดขี้เมานะคะมีนี่เขาเรียกว่าเหมือนมี
อืม อ่า
เขาเรียกหลายอย่างเลยนะ
ซีฟู้ด
ซีฟู้ดซี
ซีฟู้ด
ซีฟู้ด
ฟู้ดมีปลา
มีทั้ง scallop
มีหอยใช้สแกลลอป
ใช่ใช่
Today is gonna be a little something more. I've got a plan in mind, a special thing in store. The light bulb inside my head says, get out and play. 'Cause you never feel this way. It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. My lucky day.
มาที่นี่นะคะครบวงจรเลยบอกเลยค่ะว่าคุ้มค่า
อืม อืม
ใช่
มากๆวันนี้เราอยู่ได้ทั้งวันเลยเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะค่ะมาที่นี่เหมือนมาเหมือนได้มาเที่ยวหลาย ๆ ประเทศเลยช่วยครับไปญี่ปุ่นมามาฟันปลาฝรั่งเศสมาโอ้ยคุ้มไปหมดเลยเอาละนะคะเราก็ต้องขอ
ถูกต้อง อืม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 ถูกต้อง
bye bye กันนะครับแต่อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์
ถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะและอย่าลืม
กดกระดิ่งค่ะ
กิ้ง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 ค่ะแล้วพบกับพวกเราใหม่นะคะในเที่ยวไปกับเรา
เมา
เมา
เมาไปกับ
ไปกับเธอ
ไปกับเธอ
เธอ
Work, it's only fun 'cause it's all okay. 'Cause you never feel this way. It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. My lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.